สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Company of Heroes นะครับทุกคนและในวันนี้ผมก็มาเล่นด่าน Carentan นะครับผม ในด่านนี้ก็จะให้เราดูทางแผนที่ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายทางทหาร แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายทางอาวุธนะครับผมแล้วก็เสบียงนะครับ แล้วก็ทางข้อมูลด้วยครับทุกคนมาตรงจุดที่ Carentan นะครับผม ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่เราต้องยึดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภารกิจต่อไปเลยดีกว่านะครับทุกคน ตัดภาพมาที่ทหารนะครับ ทุกคนอยู่บนเครื่องบินนะครับ ผมก็มีการส่องภาพอีส่องกล้องลงมาดูภาพข้างล่างนะครับ ผม ก็จะมีตรงจุดนี้นะครับ ทุกคนที่เราจะสามารถยึดได้นะครับ ทุกคนก็มีการถ่ายภาพไว้เรียบร้อยนะครับ ผมจังหวะนี้ ตรงภาพนี้นะครับ ทุกคนก็จะมีการให้เราดูทางทางเข้าทางออกนะครับ ทุกคนว่าควรจะเข้าทางตรงนี้นะครับ ผมเพื่อยึดจุดตรงบ้านนี้นะครับ ทุกคนให้เป็น เอช คิว ของเรานะครับ ผมให้เป็นบ้านที่สามารถสร้างทางทหารของเราได้นะครับ ผม โอเคครับ ก็ตรงบ้านนี้ก็เป็น ทางบ้านใหญ่ทางฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคนที่เราควรจะยึดเหมือนกันนะครับ ผมก็ต้องมาตรงทางนี้ทางเดียวเท่านั้นนะครับ ผมโอเคครับ ในขณะนี้ก็รอการ loading เพื่อเข้าเกมก่อนนะครับ ทุกคน ใช้เวลาไม่นานนะครับผม พอเข้าเกมมาแล้วก็จะเห็นทางทหารราบของเรานะครับ ทุกคนเดินมาผ่านทางรถไถนะครับ ทุกคนก็จะมีทหารหลายนายนะครับ ทุกคนที่เดินไปเฉยนะครับ แล้วก็มีทหารสองคนนะครับ ผมที่เดินคุยกันนะครับ ผมเรื่องคนที่บ้านนะครับ ทุกคนเรื่องครอบครัวนะครับ ผมแล้วก็พูดถึงน้องชายที่มีความรู้เกี่ยวกับเบสบอลนะครับ ทุกคนประมาณนี้นะครับ ผมทางหัวหน้าก็บอกว่าเฮ้ยพวกเองอ่ะหยุดก่อนซินะครับ ผมแล้วก็ดูให้ดีๆว่ามีทหารฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ ผมมัวแต่พูดอยู่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน ทหารสองนายก็มีการเดินออกไปข้างหน้านะครับ ผมเพื่อไปสอดแนมนะครับ ทุกคนพอออกไปแล้วก็ จะเห็นทางฝ่ายตรงข้ามนะครับ ผมยิงปืนใส่นะครับ เนี่ยบอกเลยว่าแม่นจัดนะครับ ผมหายสองตัวนะครับ ทุกคนจังหวะนี้ ทางเราก็มีการวิ่งหลบกระสุนนะครับ ทุกคนก็เห็นทางฝ่ายตรงข้ามนั้น ยิงปืนชิวๆอยู่บนบ้านนะครับ ผมอยู่มุมสูงที่เราสามารถสู้ทางฝ่ายตรงข้ามได้ยากครับ ทุกคนฝ่ายตรงข้ามนี่ได้เปรียบเลยอย่างมากเลยนะครับนี่โอเค ผมก็จะมีการส่งทหารราบนะครับ ทุกคนเดี๋ยววิ่งไปข้างหน้านะครับ ผมเดี๋ยวเร่งเวลาหน่อยนะครับ ทุกคนในการวิ่งนะครับ ผมโอเคครับพอถึงแล้วก็จะกดทางทหารราบแล้วนะครับ ทุกคนโยนระเบิดนะครับ ผมเข้าไปในบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอเคผม ตอนนี้ก็มีทหารหนึ่งตัวนะครับ ผมโยนเข้าไปในบ้านแล้วเข้าหน้าต่างชั้นบนเลยนะครับ เนี่ยบอกเลยว่าบึ้มแน่นะครับ ทุกคนจังหวะนี้ ตูมโอ้โหบอกเลยว่าพังทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองเลยนะครับเนี่ยบอกเลยไม่ธรรมดาครับทุกคนก็จะส่งทหารราบชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเอ้ยตรงนี้มีหกตัวนะครับผมส่งมาใหม่มามาเก็บปืนนะครับทุกคนโอเคผมมากดที่สองทีนะครับผมเพื่อเก็บปืน จึ๊บจึ๊บไม่โดนเหรอ ยังยังนะครับผมตอนนี้ก็จะมีทาง ภารกิจใหม่นะครับทุกคนเพื่อให้เราดูนะครับผมตรงจุดนี้นะครับทุกคนเป็นบ้านที่เราสังเกตได้นะครับผมว่ามันเป็นบ้านแบบนี้นะที่เราจะต้องยึดนะครับผมเพื่อทำเป็น เอช คิว ของบ้านเรานะครับ แล้วก็มีการเคลียร์ area นะครับผมตรงนี้ก็จะมีทางทหารฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนที่ถือปืนกลหนักนะครับทุกคนทั้งสามจุดนะครับผมบอกเลยว่าจะเข้าไปแต่ละทีนี่มันยากมากนะครับผมฝ่ายตรงข้ามนี่มันแข็งแกร่งแล้วก็ยิงยากมากๆนะครับผมแต่ทางเข้าก็มีตามลูกศรเขาเลยนะครับทุกคนว่าต้องเข้าทางนี้นะเพื่อยึดยึดได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราก็ทำตามภารกิจที่หลักเขาให้เรามาเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับผมจังหวะนี้ ผมก็จะส่งทางทหารนะครับทุกคนมากองกองหน่อยซิจังหวะนี้ครับทุกคนมาตรงตรงชุดนี้มานะครับผมมามามาชุดนี้นะครับผมมามาแล้วก็ทหารชุดนี้นะครับทุกคนผมตัวครับผมก็มาเก็บทางปืนนะครับผมโอเคครับต้องกด ต้องกดที่ปืนนะครับเนี่ยไม่งั้นไม่มาเก็บนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้บอกเลยว่าปืนกลใหญ่ต้องถือหนึ่งตัวนะครับทุกคนก็ จะส่งทางทหารราบนะครับทุกคนมาตรงจุดนี้นะครับผมโอเคครับตรงนี้มาตรงจุดนี้มานะครับผมโอเคตรงจุดนี้ก็มาตรงนี้นะครับผมตรงฝ่ายตรงข้ามก็มีทหารอยู่ในบ้านนะครับทุกคนก็โยนระเบิดนะครับผมเข้าไปในบ้านเลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้ครับทุกคนต้องมีการสูญเสียแล้วก็ต่อสู้นะครับผมไม่งั้นเราไม่สามารถอยู่อยู่เข้าไปได้นะครับทุกคน เราต้องดันเข้าไปเดี๋ยวครับผมต่อให้ฝ่ายตรงข้ามจะมีเยอะแค่ไหนก็ตามนะครับทุกคนทางเราก็มีการต่อสู้ที่เป็น step อยู่แล้วนะครับทุกคนตรงนี้ไม่ต้องกลัวตู้มนะครับผมฝ่ายตรงข้ามนี่กระเด็นออกจากบ้านเลยนะครับเนี่ยความร้ายกาจของทางเรานะครับทุกคนก็จะเอาทหารนะครับทุกคนเข้าบ้าน ก็ยังไม่สามารถจะเข้าบ้านได้นะครับทุกคนเดี๋ยวกดทหารทั้งสะอีสี่ตัวนี้สินะครับผมกดค้างนะครับทุกคนแล้วกดวิ่งนะครับแล้วก็กดทางระเบิดนะครับผมโยนเข้าบ้านนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันมองเห็นทางเราได้นะครับทุกคนเราต้องโยนระเบิดเพื่อจัดการก่อนนะครับทุกคนโอเคผมก็มีการโยนระเบิดเข้าทางหน้าต่างครับทุกคนบอกเลยจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามบึ้มอีกแน่นอนนะครับผมจังหวะนี้ก็บึ้มจริงๆครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามนี่บ้านถล่มเลยนะครับเนี่ยเลขสองบ้านนะครับทุกคนเราต้องไปจัดการนะครับผมก็ใช้ถ้าโอ้โหฐานชุดนี้ก็มีหนึ่งตัวนะครับเนี่ยไม่น่าจะไหวนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับทุกคนทหารทั้งสองทีมผมก็มีสองอีอย่างละหนึ่งดาวนะครับเนี่ยบอกเลยว่าก็เป็นเริ่มเป็นพลแม่นปืนเรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้ ทหารชุดนี้ล่าระเบิดใช้ได้ยังนะครับผมโอเคใช้ไม่ได้นะครับผมก็ขอเช็คทหารชุดนี้ซินะครับผมก็มีการใช้วิ่งได้นะครับทุกคนแล้วก็สามารถใช้ทางระเบิดได้นะครับผมเราก็จะโยนใส่ตรงบ้านนี้นะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมีสามตัวนะครับทุกคนทหารราบแล้วก็วิ่งรีบวิ่งเข้ามาเลยนะครับเนี่ยแล้วก็โยนระเบิดใส่บ้านนะครับทุกคนจังหวะนี้บอกเลยว่าเตรียมตัวนะครับผมเข้าหน้าต่างอีกแล้วนะครับทุกคนไม่ธรรมดานะครับเนี่ยทหารเรานี่โยนระเบิดโคตรแม่นนะครับผมโอเคตูมนะครับผมทางเราก็สามารถจัดการได้ครับทุกคนอ่ะชุดนี้ล่ะเป็นไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาโยนระเบิดใส่บ้านนี่หน่อยซินะครับผมโอเคครับทหารราบชุดนี้ผมก็จะเอามาเบียดตรงทหารฝ่ายสองตัวนี้ครับผมโอเคมาโจมตีไปก่อนเลยนะครับทุกคนทหารเราจะได้กล้าๆสู้หน่อยนะครับผมโอเคครับจังหวะนี้ครับทุกคนก็มีการโยนระเบิดเข้าไปในหน้าต่างฝ่ายตรงข้ามอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคครับตรงนี้ทางเราก็สามารถโยนระเบิดเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็จะขอเก็บปืนตรงจุดนี้นะครับผมเป็นทหารสามตัวของเรานะครับทุกคนเราจะค่อยๆขยับเข้าไปเรื่อยนะครับผมเพื่อยึดทั้งจุดทางฝ่ายตรงข้ามนะครับโอเคผมจังหวะทางฝ่ายตรงข้ามก็เอาทหารมารอรับเรานะครับเนี่ยทางเราก็จะต้องโจมตีต่อไปนะครับทุกคนเอาทหารเข้าบ้านด้วยเนาะนะครับผมจะสามารถโจมตีได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวทหารสองตัวนี้ครับผมก็จะมาเก็บปืนนะครับทุกคนโอเคครับสามารถเก็บได้หรือเปล่านะนะครับผมโอเคครับ ก็เป็นทางทหารเป็นปืน อาร์ พี จี นะครับทุกคนโอเคเก็บได้เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็จะเตรียมส่งนะครับทุกคนมาโจมตีทางจุดนี้นะครับทุกคนดูซิว่าจะสามารถโจมตีได้หรือเปล่านะครับผมโอเคครับ จังหวะนี้ทางฝ่ายตรงข้ามก็โดนเราโจมตีไปนะครับทุกคนโอ้โหฝ่ายตรงข้ามนี่สู้เรามากๆเลยนะครับเนี่ยทหารเราก็มีสองดาวครับทุกคนก็พอมีทักษะการหลบแล้วก็การต่อสู้อยู่พอสมควรนะครับผมแต่ก็ต้องบอกเลยว่ายังต้องป้องกันอยู่ดีครับทุกคนถึงจะสามารถยิง อาร์ พี จี ยัดหน้าฝ่ายตรงข้ามได้ก็แล้วกันนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตอนแรกทำทรงเหมือนสู้ไม่ได้นะครับทุกคนแต่ไปมาทหารยิง อาร์ พี จี เรานี่ยิงโคตรแม่นนะครับผมเมื่อกี้ระเบิดกันเป็นตับเลยนะครับทุกคน ทางทหารฝ่ายตรงข้ามก็ยิงผมรัวๆเลยครับเนี่ยจังหวะนี้บอกเลยว่ายอมไม่ได้ครับผมก็จะกดทางสามทหาร สามทหารตัวนี้นะครับทุกคนแล้วกดค้างนะครับผมแล้วก็ให้มันวิ่งเร็วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมมาโยนระเบิดตรงบ้านนี้นะครับทุกคนโอเคผมอ้าวกดผิดนะครับผมจังหวะนี้โยนไปข้างนอกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าไม่แม่นเลยนะครับเนี่ยผมรีบกดเกินไปครับทุกคนโอเคครับไม่เป็นไรครับผมมาเดี๋ยวเราเตรียมโจมตีต่อครับทุกคนเอาทหารชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาโจมตีตรงบ้านนี้นะครับทุกคนโอเคผมตีบ้านใหญ่ฝ่ายตรงข้ามนะครับตรงจุดนี้เราต้องยึดนะครับผมก็จะต้องส่งทหารราบแล้วนะครับทุกคนวิ่งไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็โยนระเบิดเข้าไปในบ้านนะครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่าบึ้มแน่นะครับทุกคน ตูมโอ้โหไม่ระเบิดนะครับผมมันอยู่ชั้นบนนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมโยนไปตรงชั้นล่างนะครับผมฝ่ายตรงข้ามนี่มันยิงแม่นจริงๆนะครับผมจังหวะนี้ ทางชุดนี้ผมต้องโยนระเบิดเข้าไปในบ้านฝ่ายตรงข้ามตรงนี้นะครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถโจมตีเราได้ต่อนะครับดูซิว่าจะโยนเข้าไปในหน้าต่างหรือว่าโยนลงไปตรงไหนกันแน่นะครับทุกคนเฮ้ยโคตรแม่นนะครับผมโยนไปบนชั้นสองทางฝ่ายตรงข้ามเลยครับเนี่ยบอกเลยว่าก็หมดตี้ดิอ้าวไม่หมดตี้นะครับทุกคนเหลือหนึ่งตัวนะครับเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับทุกคนเดี๋ยวเรา จะต้องโจมตีไปเรื่อยนะครับผมในชุดนี้ของเราล่ะสามดาวแล้วครับผมมาเดี๋ยวโยนระเบิดต่ออีกครั้งนึงนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะสู้กับเราได้ไปสักนานสักแค่ไหนนะครับทุกคนในเมื่อเราล้อมขนาดนี้นะครับผมโอเคครับก็จะต้องมีการส่งทหารราบนะครับทุกคนเพื่อเป็นการกล้าสู้นะครับผมก็เข้าไปนะครับทุกคนทหารยิง อาร์ พี จี เราก็สกัดกั้นไว้ก่อนนะครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่า ต้องเชี่ยวชาญนะครับทุกคนโยนระเบิดเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมอ้าวฝ่ายตรงข้ามตุยเรียบแล้วนะครับเนี่ยทางเรานี่จัดการก่อนนี้ฝ่ายตรงข้ามจะอยู่นะครับทุกคนโอเคครับไม่เป็นไรครับผม ทางชุดนี้นะครับทุกคนมาโจมตีจุดนี้ต่อนะครับผมมาเราต้องจัดการฝ่ายตรงข้ามให้รู้แล้วรู้รอดไปนะครับผมในหนึ่งตัวนะนะครับผมมาโยนระเบิดหนึ่งทีนะครับผมดูซิว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะเอายังไงกับเรานะครับผมโอ้โหยิงปืนกลสาดใส่เราเลยนะครับเนี่ย โคตรไม่ธรรมดาครับทุกคนมันไม่ยอมให้เราเข้าใกล้ได้นะครับผมแต่ทางเราก็ไม่ยอมแพ้ครับผมฝ่ายตรงข้ามตุยก่อนที่เราจะโยนระเบิดเข้าไปนะครับเนี่ยโอเคผมจังหวะนี้ก็เอาทหารยืนจุดนี้นะครับผมโอเคครับ จุดกลางครับทุกคนมาเคลียร์เคลียร์ area นะครับผมมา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 ครับผมยิงจุดกลางเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ทหารชุดนึงผมก็จะส่งไปเก็บทางธงดีกว่าเนาะนะครับผมโอเคครับมาตรงนี้มานะครับผมจะได้สามารถทำธงได้ดียิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าเป็นของทางฝ่ายตรงข้ามครับทุกคนเราต้องเก็บทางทรัพยากรตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผมโอเคครับ ทหารชุดนึงเราอยู่ไหนบ้างนะครับผมดูหน่อยซิ ก็ยังไม่มีครับทุกคนตอนนี้นะแล้วก็มีมีการยึดไปก่อนนะครับทุกคนเรายึดธงไปก่อนเนาะนะครับผม โอเค จังหวะนี้ทางเราจะต้องส่งทหารราบนะครับทุกคนเข้าไปในบ้านรอก่อนนะครับผมในบ้านนี้ต้องมีสิบสองตัวนะครับทุกคนถึงจะสามารถขึ้นบ้านได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆทยอยสร้างไปนะครับผมจังหวะนี้ก็เอาเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วครับทุกคนตอนนี้เหลือสี่ตัวนะครับผมอี โอเคต้องมีอีกนะครับทุกคนจะเพิ่มได้นะครับโอเคผมก็ทางเราก็ต้องกดตรงจุดทหารราบนะครับทุกคนแล้วก็รถถังนะครับผมมาตรงจุดกลางนะครับผมโอเคครับจังหวะนี้นะครับทุกคน พอทหารราบเราวิ่งมาแล้วก็จะสามารถส่งทหารราบนะครับทุกคนเข้ามาในบ้านนี้ได้นะครับทุกคนโอเคผมมามาเร็วๆเร็วๆนะครับผม ทหารก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับทุกคนเริ่มต้นนะครับผมก็จะขอเร่งวิ่งหน่อยเลยก็แล้วกันเนาะนะครับผมจะได้สามารถวิ่งได้เร็วขึ้นโอเคครับจังหวะนี้ก็ไปเร็วๆนะครับผมรีบเข้าเพราะว่าเราจะขึ้นบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับทหารของเราก็รีบวิ่งรีบวิ่งมาให้ไวนะครับเนี่ยจังหวะนี้ครับทุกคนมามามา มากันสิบสองคนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าบ้านนะครับผมแล้วทหารชุดนี้ออกนะครับทุกคนเพราะทหารชุดนี้ก็เป็นทหารสามดาวแล้วนะครับผมเป็นทหารแม่นปืนนะครับก็ไม่อยากจะให้อยู่บนบ้านเฉยๆนะครับทุกคนขอเข้าบ้านหน่อยเลยก็แล้วกันเนาะนะครับผม ส่วนทหารเราก็ขอเข้าบ้านเลยดีกว่าเนาะนะครับทุกคนโอเคครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผมมามาเข้ามาเรื่อยนะครับผมมามาเร็วๆเร็วๆ เร็วๆครับผมมาเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยนะครับผมเร็วๆเร็วๆโอเคครับผมมามา มาตรงข้างหน้าก็ได้มานะครับผมมาต้องเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยใช่ไหมหนึ่งจะเข้าบ้านนะครับมาดิเข้าบ้านนะครับผมโอเคแล้วก็ทหารชุดนี้ครับทุกคนมาตรงหน้าบ้านนะครับผมแล้วก็เตรียมให้ทหารเรานะครับเอาเข้าบ้านสิบสองตัวนะครับทุกคนจะได้สามารถขึ้นบ้านได้นะครับผมโอเคครับจังหวะนี้ก็กดที่สองทีนะครับทุกคนมามาขยับมาหน่อยสิ ต้องเข้าบ้านหน้าบ้านต้องจ่อหน้าบ้านเลยใช่ไหมนะครับผมโอเคครับก็มีการวิ่งเข้าไปครับทุกคนจังหวะนี้ครับผม ก็เข้าสิบสองตัวเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเขาก็จะให้เรากดที่บ้านนะครับผมแล้วก็เตรียมขึ้นบ้านนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้ก็ทหารราบเราชุดนี้มานี่สินะครับผมโอเคมามา มาจุดนี้นะครับทุกคนทางฝ่ายตรงข้ามก็จัดการเราจากทางตอร์ปิโดนะครับเนี่ยแบบยิงตอร์ปิโดใส่เราครับทุกคนก็เลยสามารถจัดการเราได้นะครับผมโอเคครับจังหวะนี้ก็มีการจะยึดจุดทางฝ่ายตรงข้ามดีกว่าไหมนะครับผมโอเคครับ ผมขอจัดการทางปืนใหญ่ฝ่ายตรงข้ามตรงนี้ก่อนนะครับผมรู้สึกเหมือนว่าภารกิจเรายังไม่สำเร็จก็ตรงที่ฝ่ายตรงข้ามยังสามารถยืนอยู่ในบริเวณเราได้นะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้ โอเคครับผมว่าใช่นอนเลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้โอ้ก็โดนทางเราโจมตีทาง อาร์ พี จี นะครับผมยิงใส่ปืนใหญ่นะครับทุกคนระเบิดเลยนะครับเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับผมโอเค จังหวะนี้เขาก็จะเตรียมให้เรากดทางบ้านใหญ่ครับทุกคนเพราะว่าเราจะเตรียมขึ้นทางบ้านเป็นบ้านของเราเรียบร้อยนะครับทุกคนโอเคมาจังหวะนี้เป็นไงบ้างนะครับผมมาดิมาใกล้นะครับผม เขาก็มีการจะให้เราทำภารกิจเรียบร้อยนะครับผมโอเค โอเคครับ โอเค สามารถขึ้นบ้านใหญ่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนอ๋อเราจะต้องจัดการทหารรอบๆนี้ออกให้หมดก่อนนะครับผมถึงจะสามารถขึ้นทางบ้านใหญ่นะครับทุกคนโอเคผมแล้วก็รอขึ้นทางบ้านใหญ่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยสร้างทางทหารราบได้นะครับทุกคนโอเคครับผมจังหวะนี้ก็ต้องรอการสร้างไปก่อนนะครับ ทหารผมก็อย่าเพิ่งบวกนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามยังคงยิงตอร์ปิโดใส่เราอยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยบอกเลยว่าไม่ยอมเราจริงๆนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวขอหลบๆหน่อยเนาะนะครับผม มาโอเคมาอยู่บนบ้านนะครับผมเพื่อโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายหน่อยนะครับทุกคน โอเคผมจังหวะนี้ทางเราก็กดทางทหารได้ครับผมก็จะพลร่มหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทหารยิงปืนกลใหญ่หนึ่งแล้วก็ตอร์ปิโดหนึ่งแล้วก็ sniper หนึ่งนะครับทุกคนโอเคผมเอาอย่างละหนึ่งเลยนะครับเนี่ยบอกเลยว่าต้องจัดให้พร้อมๆนะครับผม ช่องวันนี้เขาก็ให้เราดูนะครับผมว่าตรงนี้เป็นจุดบ้านใหญ่ของเรียบร้อยแล้วครับทุกคนบ้านใหญ่ฝ่ายตรงข้ามมาคือจุดที่เราต้องไปจัดการนะครับผมคือบ้านนี้นั่นเองนะครับทุกคนเป็นบ้านใหญ่มากๆนะครับผมที่จะมีทหารฝ่ายตรงข้ามนะครับที่อยู่บนบ้านเยอะมากๆจริงๆนะครับทุกคนโอเคผมแล้วก็จะต้องจัดการทั้งสามจุดนะครับแต่ผมก็จะขอไปจุดเดียวนะครับทุกคนจะได้สามารถโจมตีได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะอยู่ที่ว่าเราจะไปยังไงได้บ้างนะครับผมโอเคครับเราก็จะต้องจัดการตรงสองฝั่งนี้ครับทุกคนให้กลายเป็นกากบาทนะครับผมโอเคครับ เราจะจัดการทางฝ่ายตรงข้ามได้จะต้องดูทั้งเหตุการณ์ก่อนนะครับทุกคนว่าจะทำยังไงกันแน่นะครับผมโอเคครับเขาก็ให้เราสร้างทหารเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็ขอสร้างไว้ก่อนเลยดีกว่าเนาะนะครับผมจังหวะนี้ ทางฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งทหารนะครับทุกคนมาจะยึดทางธงเรานะครับผมทางเราอย่ายอมนะครับทุกคนจังหวะนี้ผมก็ส่งเข้าบ้านเลยดีกว่าเนาะนะครับผมจะสามารถโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับทุกคนโอเคครับผมมาจังหวะนี้ต้องกดทางทหารราบแล้วนะครับผมมากดวิ่งเร็วๆนะครับผมอุ้ยฝ่ายตรงข้ามเข้าไปในบ้านได้แล้วนะครับผม เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยโอ้โหทุกคนจังหวะนี้ผมก็ไม่ยอมครับผมมาโยนระเบิดเข้าไปในบ้านเลยครับผมจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามอยู่ในบ้านใช่ไหมนะครับทุกคนต้องอัดบ้านมันไปเลยนะครับผมจังหวะนี้นะครับก็มีการระเบิดตูมนะครับผมมาต้องบังคับให้ออกจากบ้านครับทุกคนจังหวะนี้โอเคทหารเราเข้าบ้านนะครับผมจะสามารถโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับทุกคนเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนี้รีบวิ่งพากันเข้ามาเพื่อยึดทางธงแล้วนะครับผมแต่เราไม่ยอมครับทุกคนจังหวะนี้ ผมก็ส่งทางธงผมนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามากด confirm ตรงนี้ดีกว่าเนาะนะครับผมไม่อยู่ตรงจุดนี้ดีกว่าจะได้สามารถโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับทุกคนโอเคผม ทางฝ่ายตรงข้ามก็มีการยิงส่วนเรานะครับทุกคนส่วนเราก็ยิงฟรีมากๆเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าไม่ยอมให้ฝ่ายตรงข้ามสามารถจัดการเราได้อย่างง่ายดายเกินไปนะครับทุกคนโอ้โหฝ่ายตรงข้ามนี่ก็ยิงทางตอร์ปิโดนะครับผมเข้ามาหาเราอยู่เรื่อยๆนะครับทุกคนบอกเลยว่าไม่ยอมเราจริงๆเลยนะครับเนี่ยแต่เราก็ไม่กลัวครับผม โอเคครับทหารเราเดี๋ยวผมสร้างทางตอร์ปิโดเพิ่มเติมดีกว่าเนาะนะครับทุกคนพอดีว่าทหารเราก็ถูกจัดการขึ้นไปเรื่อยนะครับผมแต่ทางเราก็ไม่กลัวครับทุกคนเราก็สามารถที่จะสร้างทางทหารชุดอื่นได้เรื่อยนะครับผมโอเคครับมาไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ทางทหารเราครับทุกคนก็เป็นทหารยิงปืนกลใหญ่นะครับผมก็มีการยืนโจมตีทั้งฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนโอ้โหฝ่ายตรงข้ามโดนเราโจมตีอย่างหนักเลยนะครับเนี่ย ดูซิฝ่ายตรงข้ามจะอยู่ได้สักนานแค่ไหนนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมจังหวะทางทหารตอร์ปิโดผมก็มาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนจะขอยิงทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตรงจุดนี้เลยนะครับโอเค confirm เลยนะครับทุกคนจนจุดนี้ฝ่ายตรงข้ามจะต้อง โดนเราโจมตีนะครับผมบอกเลยว่าเรายิงได้ ฝ่ายตรงข้ามก็ยิงเป็นนะครับผมแต่เราต้องยิงให้แม่นกว่านะครับแค่นั้นเองนะครับผมโอเคครับก็มีการ ยิงทางตอร์ปิโดนะครับผมยิงฝ่ายตรงข้ามแล้วฝ่ายตรงข้ามรีบวิ่งหนีให้ไวนะครับเนี่ยโอเคครับผม ตู้มโอ้โหทุกคนรอดว่ะรอดนะครับผมโอเคจังหวะทางเราก็ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้นะครับผมโอเคครับ เพื่อมาจัดการทางบ้านใหญ่ฝ่ายตรงข้ามอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคครับมามา ทหารยิงปืนกลแล้วก็ขอขยับนะครับทุกคนเพราะว่าทหารยิงยิงทางตอร์ปิโดผมก็จะขอจัดการทางจุดนี้นะครับทุกคนโอเคผมมาตรงจุดนี้นะครับผมมา โอเคทหารทหาร sniper เราก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยผมก็สามารถใช้ทางทหารยิง sniper เอาแป๊บนึงนะครับผมโอเค ไปต่อเลยนะครับทุกคนพอดีว่าผมกดผิดนะครับผมมีการข้อความขึ้นมานะครับผมโอเคครับไม่เป็นไร ก็ส่งทางทหารยิง sniper นะครับทุกคนมาโจมตีตรงจุดนี้นะครับผมโอเคครับฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าจะอยู่บนบ้านหรือว่าข้างหลังบ้านนะครับทุกคนผมก็สามารถโจมตีได้นะครับผมโอเคครับ ทางฝ่ายตรงข้ามก็โจมตีเราแบบเละเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าโจมตีเราได้แม่นมากนะครับผมแต่ทางเราก็ไม่กลัวนะครับทุกคนเดี๋ยวขอสร้างเพิ่มเนาะนะครับผมจะเป็นทหารยิงตอร์ปิโดนะครับทุกคนผมจะเน้นเป็นทหารยิงตอร์ปิโดนะครับผมเพราะว่าทหารชุดนี้นะครับผมเป็นทหารแบบที่แม่นมากนะครับทุกคนโอเคผมก็จะเอาทหารที่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนทหารยิงปืนกลใหญ่เราเดี๋ยวมาตรงนี้ซีนะครับผมมาจอดทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนเราต้องคุมทางฝ่ายตรงข้ามให้อยู่นะครับผมโอเคครับ เอาเป็นว่าผมเอาทหารทางฝ่ายนี้ออกดีกว่านะครับทุกคนอ๋อทางนี้ออกไม่ได้โอเคผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคสร้างได้แล้วครับผมโอเคโอเคลองสร้างพลร่มไว้ครับทุกคนผมจะจะต้องมีทางทหารพลร่มนะครับทุกคนอย่างน้อยก็สองทีมก็ได้นะครับผมถ้าเราแบบสามารถสร้างได้นะครับเพราะว่าจะเป็นการเก็บปืนตรงที่ฝ่ายตรงข้ามทำหล่นได้นะครับผมโอเคครับผมก็จะเอาทางทหารยิง sniper ผมนะครับทุกคนเดี๋ยวจะส่งมาเนี่ยเอาขึ้นบ้านนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นบ้านนะครับทุกคนจะได้สามารถโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมจังหวะนี้ทางเราก็ส่งทางตอร์ปิโดนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราจัดการทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนโอเคผมมา โอเคมาครับผมขยับขยับก่อนนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามเราต้องรู้นะครับผมว่ายิงจากจุดไหนนะครับทุกคนก็เห็นแล้วนะครับทุกคนว่าตรงนี้มีทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตั้งป้อมยิงปืนกลอยู่นะครับผมแต่ทางเราก็อย่ากลัวครับทุกคนโอเคครับผมผมจะส่งทาง ทหารยิงปืนกลผมเนี่ยไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนนะผมขอ mark จุดไว้ตรงนี้เลยดีกว่าเนาะนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราส่งทางทหารของเรานะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นมาบนนี้นะครับผมทางฝ่ายตรงข้ามก็มีทางทหารยิงปืนกลใหญ่นะครับทุกคนแล้วก็มีทหารหลายๆตัวนะครับนี่อยู่ในบ้านนี้นะครับผมเดี๋ยวรอทางทหารพลร่มก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะจัดการฝ่ายตรงข้ามอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรากดทางตอร์ปิโดสิเดี๋ยวยิงถล่มบ้านนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้บอกเลยว่าโดนแน่อ๋อตรงนี้นี่เองนะครับทุกคนที่ฝ่ายตรงข้ามยิงเรา จังหวะนี้บอกเลยว่าปล่อยไว้ไม่ได้ครับทุกคนนะผมต้องกดค้างนะครับผมแล้วก็จัดการตรงจุดนี้นะครับทุกคนเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามโดนเรายิงบ้างนะครับผมผมก็ว่าอยู่ว่าอยู่ตรงจุดไหนนะครับเนี่ยอยู่ไกลพอสมควรนะครับทุกคนโอเคผมก็มีการจัดการไปนะครับผมจังหวะนี้ ดูซิว่าเรากับทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนใครจะแม่นกว่ากันนะครับผมโอเคครับทางเราก็โจมตีไปนะครับทุกคนโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนหายไปหนึ่งตัวแล้วครับเนี่ยเหลือสองตัวแล้วนะครับผมทางเรายิงแม่นมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะทางฝ่ายตรงข้ามมีการสลับตัวกันครับทุกคนเพื่อมายืนทางตอร์ปิโดแทนนะครับผมโอเคครับทางเราก็อยากกลัวนะครับผมจังหวะนี้ ถ้าผมก็จะกดค้างทหารราบนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาวิ่งเร็วนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะทิ้งทางอุ้ยโอ้โหกะจะไปโจมตีซะหน่อยนะครับทุกคนที่ไหนได้โดนตอร์ปิโดโดนตอร์ปิโดเรากวาดเรียบแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับทุกคนจังหวะนี้ทางทหารยิง sniper แล้วก็ยิงชิวๆเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าทางเราก็โจมตีจากระยะไกลนะครับทุกคนด้วยวิถีกระสุนนะครับผมโอเคครับทางฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งทางรถ มอเตอร์ไซค์มานะครับผมโอเคครับแต่ผมขอขยับทางทหารยิงปืนกลนะครับทุกคนเดี๋ยวเข้ามาในนี้นะครับผมโอเคครับ ทหารยิงปืนกลเราเดี๋ยวขยับมาในนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวทหารพลร่มเราเดี๋ยวมาเก็บตรงจุดนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเก็บทางปืนกลใหญ่ฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนโอเคผม โอเคมาได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยแต่ผมขอสร้างทหารเพิ่มเติมก่อนนะครับทุกคนผมจะเน้นเป็นทหารพลร่มแล้วกันเนาะนะครับผมจะได้สามารถโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทหารทั้งสองตัวนี้นะครับทุกคนออกมาข้างนอกนะครับผมมาจัดการทางฝ่ายตรงข้ามนะครับบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามโดนเราแน่นะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผมผมก็จะเอาทหาร sniper ตัวนี้นะครับทุกคนออกมาข้างนอกนะครับทุกคนเดี๋ยวออกมาโจมตีช่วยดีกว่าเนาะเพราะว่าทางฝ่ายตรงข้ามนี่มันเริ่มอยู่ไกลแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมเราต้องโจมตีจากระยะใกล้ๆฝ่ายตรงข้ามนะครับจังหวะนี้ครับทุกคนแต่ผมขอเอาเข้าบ้านตรงนี้ดีกว่าครับทุกคนมันยังพอเข้าได้นะครับผมผมก็จะเข้าทางหลังบ้านนะครับเนี่ยดูทหาร sniper นะครับทุกคนฉลาดนะครับเนี่ยไม่เข้าหน้าบ้านด้วยครับทุกคนเข้าทางหลังบ้านนะครับบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามโดนผมแน่นะครับทุกคนจังหวะนี้ ก็จะใช้วิธีกระสุนนะครับทุกคน sniper เรานะครับผมโอ้โหจัดการจากระยะนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าโดนนะครับผมแต่จะต้องใช้เวลาในการยิงนานนะครับทุกคนเพราะว่าต้องใช้ระยะหวังผลในการยิงนะครับผมจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามโดนเราแน่นะครับทุกคน ทางด้านยิงตอร์ปิโดผมก็จะขอจัดการทางฝ่ายตรงข้ามมั่งดีนะครับผมจัดการทางตรงนี้นะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามจะยิงชิวเกินไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่าโดนเรายิงแน่นะครับทุกคน อุ้ยทหารฝ่ายตรงข้ามยิงปืนกล ใหญ่ได้เร็วมากเลยอะรัวมากเลยนะครับผมทหารสามดาวผมยังต้องตุยครับทุกคนเพราะว่าอยู่ในรัศมีฝ่ายตรงข้ามพอดี โอเคครับแล้วผมจะยึดผมจะส่งทางทหารยิงปืนกลผมนะครับทุกคนขยับมาตรงนี้นะครับผมโอเคครับมามาตรงมาตรงนี้นะครับผมมามาเร็วเร็วเร็วย้ายปืนนะครับผมย้ายปืนย้ายปืนเรามาตรงนี้นะครับผมตั้งสามปืนเลยนะครับเนี่ยเพื่อโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคน เดี๋ยวทหารทางยิงปืนกลผมนะครับทุกคนเป็นทหารพลร่มนะครับผมมาจากการตรงนี้ครับทุกคนมาเดี๋ยวมาวิ่งบวกกับฝ่ายตรงข้ามเลยที่ฝ่ายตรงข้ามจะกล้าสักแค่ไหนนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะทางเราก็เบียดเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคครับ ทางฝ่ายตรงข้ามโอ้โหทหารยิงปืนเยอะมากเลยอะนะครับทุกคนเดี๋ยวเรากดค้างก่อนนะผมจะต้องระเบิดบ้านตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามยังคงมีทหารยิงปืนกลอยู่นะครับทุกคนโอเคผมมาเดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับผมจังหวะนี้ ถ้าเราก็ส่งทหารยิง ปืนกลทหารหกตัวนะครับทุกคนมาปุ๊บก็โยนระเบิดนะครับผมไว้ใต้บ้านนะครับเนี่ยโยนไม่ถึงนะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรครับผมก็ต้องมีการโจมตีอยู่เรื่อยแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ทางฝ่ายตรงข้ามก็มีทางปืนใหญ่นะครับทุกคนตรงจุดนี้นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่ายิงเราจะชิวไปไหนนะครับเนี่ยทางเราจะยอมไหมล่ะครับทุกคนบอกเลยว่าไม่ยอมนะครับผมจะใช้ทางตอร์ปิโดนะครับทุกคนโจมตีตรงจุดนี้ไปนะครับผมมา ฝ่ายตรงข้ามรู้จุดแล้วนะครับผมทางผมก็ต้องรู้จุดฝ่ายตรงข้ามเช่นกันโอเคผมเดี๋ยวเราโจมตีจุดนี้นะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามโดนเราแน่นะครับผมจังหวะนี้ ก็มีการเคลื่อนย้ายทางทหารตอร์ปิโดนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดการทางฝ่ายตรงข้ามแบบชิวๆนะครับผม โอ้โหฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งทางทหารนะครับทุกคนมาตรงข้างหลังนะครับเนี่ยบอกเลยว่าจะฉลาดไปไหนนะครับทุกคนแต่ผมก็จะต้องไม่ยอมนะครับผมฝ่ายตรงข้ามมาจัดการผมชิวๆได้ยังไงนะครับทุกคนจังหวะนี้โอ้โหดูซีมาก็หลายตัวมากๆเลยนะครับเนี่ยทางทหารตอร์ปิโดผมจะไหวหรือเปล่านะนะครับทุกคนโอเคผมทางเราก็จัดการไปก่อนนะครับทุกคนจังหวะนี้ ตรงจุดนี้ก็ทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบอกเลยว่าจะโดนเรายึดได้แล้วนะครับทุกคนทหารฝ่ายตรงข้ามเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับจังหวะนี้โอเคครับผมทหารพลร่มผมเหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือหนึ่งตัวครับทุกคนเพราะว่ายืนเป็นตัวแท้งนะครับผมก็เลยสามารถโดนโจมตีได้ง่ายหน่อยนะครับทุกคนโอเคผมมาถอยมาหน่อยนะครับจังหวะนี้ ฝ่ายตรงข้ามก็มีการโจมตีทางผมนะครับทุกคนโอ้โหโดนทางเราใช้ตอร์ปิโดยิงนะครับเนี่ยบอกเลยว่าแม่นจัดนะครับทุกคนก็มีการโจมตีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็เลย ไม่สามารถจะโจมตีทางข้างหลังเราได้นะครับทุกคนจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามโดนแน่นะครับทุกคนอีกแค่หนึ่งนัดก็ตุยแล้วเนี่ยนะครับผมโอเค อ๋อทหารยิงตอร์ปิโดเรานะครับผมนอกจากจะยิงตอร์ปิโดแล้วนะครับทุกคนก็มีทางทหารยิงปืนปืนนะครับผม อยู่ด้านหลังด้วยนะครับเนี่ยบอกเลยว่าเป็นพลแม่นปืนเรานะครับทุกคนผมก็ใช้ทหารยิงตอร์ปิโดนะครับผมจะโจมตีทางรถถังฝ่ายตรงข้ามเป็นพิเศษนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้มาทหารยิงตอร์ปิโดผมมา เดี๋ยวขยับนะครับทุกคนเดี๋ยวโจมตีทางจุดนี้นะครับผมมามาที่นะครับผม กดแตะที่รถถังสองทีนะครับทุกคนตอนแรกผมกะว่าจะใช้ทาง skill นะครับทุกคนแต่ไปมาไม่ได้นะครับผมต้องกดที่ทหารตอร์ปิโดนะครับผมแล้วก็กดแตะสองทีที่รถถังนะครับทุกคนแล้วก็จะได้สามารถโจมตีทางรถถังได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวทหารทางตอร์ปิโดจุดนี้ผมมาจัดการด้วยครับทุกคนโอเคมีทหารตอร์ปิโดสามดาวกับสองดาวนะครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะเอาไงครับผมจังหวะนี้ผมก็สร้างทหารเพิ่มเติมครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องตุนก่อนนะครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามมันก็ขยันตุนเหลือเกินนะครับทุกคนขยันสร้างมาจริงๆนะครับเนี่ย ถ้าเราก็มีการป้องกันไปนะครับผมโอ้โหทหารยิงปืนกลทางฝ่ายตรงข้ามผมขอถอยก่อนนะนะครับทุกคนเอ้ย sniper ผมยังสามารถยิงทางฝ่ายตรงข้ามได้อยู่หรือเปล่าเอ้ยได้อยู่นะครับเนี่ยนึกว่าจะโดนลุมนะครับผมที่ไหนได้ทางเราสามารถสู้ได้ครับทุกคนแต่ใช้เวลาในการยิงนานเฉยๆนะครับทุกคนโอเคผมเหลือหนึ่งตัวตัวนี้นะครับผมเอ้ย sniper ฝ่ายตรงข้ามเหรอแอบยิงเรานะครับทุกคนเดี๋ยวดูทางวิถีกระสุนเรานะครับทุกคนในการยิงทางฝ่ายตรงข้ามโอ้โหโคตรแม่นนะครับทุกคนทางเราก็ยิงช้านะครับผมแต่ยิงแม่นนะครับทุกคนจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามโดนเราแน่นะครับผม โอเคทหารเราเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนทหารตอร์ปิโดเราก็ต้องจัดการทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอเคครับ เราสามารถส่งทางทหารพลร่มนะครับผมไปจับปืนใหญ่แล้วก็สามารถยิงรถถังฝ่ายตรงข้ามได้นะครับทุกคนจังหวะนี้ผมต้องรอทางทหารราบผมนะครับทุกคนสร้างเสร็จก่อน เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามโดนผมแน่นอนนะครับจังหวะนี้นะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวรอก่อนนะนะครับผมทางฝ่ายตรงข้ามก็ยังคงยิงเราอยู่นะครับทุกคนจังหวะนี้ทางเราก็จะใช้ทางปืนกลใหญ่นะครับทุกคนปืนกลยิงปืนกลอันใหญ่นะครับผมจัดการทางรถถังฝ่ายตรงข้าม ไประยะหนึ่งนะครับผมตั้งตอร์ปิโดแล้วก็ยิงอยู่เรื่อยๆครับทุกคนก็ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับผมแต่รัศมียังคงโดนอยู่นะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้ทางฝ่ายเราต้องโจมตีฝ่ายตรงข้ามชิวๆแล้วแค่รถถังคันเดียวเรียบร้อยแล้วครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่สามารถสู้กับเราได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวส่งทหารชุดนี้นะครับผมมาเก็บทางปืนใหญ่ฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนโอเคครับผมจะใช้วิ่งเร็วด้วยเนาะนะครับผม จะได้กระฉับกระเฉงหน่อยจังหวะเนี้ยครับดูหน่อยซิว่าปืนใหญ่ยังอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนเราต้องจัดการทางปืนใหญ่ก่อนโอเคทุกคนปืนใหญ่อยู่ว่ะนะครับผมก็ขอจับทางปืนใหญ่ก่อนนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้เก็บหน่อยซินะครับผมโอเค การยิงปืนกลเราก็จะต้องจัดการทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมส่วนปืนใหญ่ก็จัดการทางรถถังนะครับทุกคนจากจุดนี้นะครับผมเรียบร้อยครับทุกคนตอร์ปิโดเราสามารถจัดการทางรถถังฝ่ายตรงข้ามไปได้เรียบร้อยแล้วครับผมฝ่ายตรงข้ามก็รีบแบกปืนหนีเลยนะครับเนี่ยพอรู้ว่าไม่มีตัวบังเกอร์คอยป้องกันนะครับผม โอเคครับจังหวะนี้เราก็จะมาดูทางเนื้อเรื่องนะครับทุกคนทางทหารเราก็ตามไล่ยิงเลยนะครับเนี่ยหลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามก็พากันแบกปืนวิ่งหนีนะครับทุกคนทางเราก็สามารถจัดการได้เป็นจำนวนมากนะครับผมโอ้โหดูดิตั้งปืนกราดยิงรัวเลยนะครับทุกคนไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามนี่แบบตุยไปจำนวนมากนะครับทุกคนก็ไม่สามารถที่วิ่งหนีได้หมดนะครับทุกคนจังหวะนี้ ตอนนี้ทางเราก็จัดการได้เป็นจำนวนมากครับทุกคนทางหัวหน้าเราก็เดินมาบอกว่าเฮ้ยหยุดได้แล้วนะครับผมมันตุยหมดแล้วเนี่ยเองจะ กวาดไปถึงไหนนะครับผมเป็นกระสุนตายห่านะครับผมจังหวะนี้ทางเราก็ดูแล้วนะครับทุกคนมันสะอาดจริงๆครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามตุยหมดเรียบร้อยแล้วครับผม ภารกิจนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมจะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ